네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을
ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของลักษณะสำคัญของทำนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ลักษณะสำคัญของทำนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนนะคะ ลักษณะของสังคมไทย ส่วนใหญ่จะเป็นสังคมเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งสังคมเกษตรกรรมก็คือ จะมีอาชีพการทำนาและเพาะปลูกเป็นหลักนะคะ ลักษณะสำคัญของวัฒนธรรม ประเพณีและวัฒนธรรมชุมชนนะคะ มักจะมีความเกี่ยวเนื่องกับปัจจัยต่างๆ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างค่ะ ที่หนึ่งคือภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์ก็ได้แก่ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และอันที่สองคือศาสนาและความเชื่อ ที่สามคือความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะคือการผสมผสานทางวัฒนธรรมกับชนชาติต่างๆค่ะ ค่ะ อันที่หนึ่งลักษณะสำคัญของวัฒนธรรมประเพณี และวัฒนธรรมของชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกับภูมิศาสตร์นะคะ อย่างที่ครูบอก ภูมิศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ คือสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา สิ่งเหล่านี้มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตและการประกอบอาชีพของคนเราด้วยค่ะ ค่ะ ด้วยความที่ลักษณะวัฒนธรรมประเพณีที่มีลักษณะสังคมเกษตร ความอุดมสมบูรณ์เป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่ว่าสภาพภูมิประเทศในแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันใน เรื่องของอุณหภูมิ ความแห้งแล้งและความชุ่มชื้น จึงทำให้วัฒนธรรมประเพณีและวัฒนธรรมชุมชนแตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ค่ะ พื้นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำหลายสาย มีคลองใหญ่น้อยทั่วไป และมีน้ำหลากในฤดูฝน พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ส่วนมากก็จะอยู่ทางภาคกลางนะคะ จะมีประเพณีที่คล้ายคลึงกัน โดยเกี่ยวข้องและให้ความสำคัญเกี่ยวกับน้ำ ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีการแข่งเรือนะคะ ซึ่งจะจัดในช่วงฤดูน้ำหลากและจะจัดในบริเวณที่มีชุมชนใกล้แหล่งน้ำค่ะ ค่ะ ประเพณีต่อไปนะคะเป็นประเพณีการร้องเพลงเรือนะคะ ซึ่งเพลงเรือเนี่ยเป็นการละเล่นที่นิยมเล่นกันในภาคกลางเมื่อครั้งอดีตค่ะ ค่ะ และอีกประเพณีหนึ่งคือประเพณีการทำขวัญข้าวนะคะ จะทำเมื่อต้นข้าวออกรวง โดยชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อว่าพระแม่โพสพเนี่ยจะช่วยดูแลคุ้มครองข้าวในนา ให้ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากประเพณีทำขวัญข้าวแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งประเพณีนั่นก็คือการลงแขกนะคะ ประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยเป็นประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทยนะคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และยังสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่บ้านได้อีกด้วยค่ะ